ขอให้ช่างสู่เกมพศการช่วงเวลานี้ก็คุณปลากระป๋องตาชูเอดิตูสีตาดิวเดอร์เดตาสานิคูอา ทุสอามิสทีตะกุล นัสไดล่าดอกกุลตุชนะ เวอร์ชันมิสทีนเวอร์ชันมิสทีนเวอร์ชันมิสทีนเอสเอทีทีคอฟฟี่ฮีนี่ปีหัวเกงคาซาร่าอากูนกห้าซินองเองคันอางกระดึงไอชยาเอสอาจี สถานการณ์ตอนนี้นะครับน้องป้องกับมีน้องนิชี่จะอยู่แล้วสี่หน้าผ่านไปแล้วหน้าที่ห้ามาครับครับดืด ขอต่อครับขอต่อ เป็นนักมวยอ่ะ ก็เป็นนักมวยชอบเป็นก็เป็นหน้าออกว่า หน้าต่อไปหน้าที่ห้าต่อไปหน้าที่ห้ามันก็ดูอยู่นะครับหน้าที่ห้ามาครับ หน้าที่ห้ามาครับ นะครับ หน้าที่ห้าก็รอขู่นะครับหน้าที่ห้ามาครับ ตึงเริ่มครับ โทษนะครับหน้าที่ห้า หน้าที่ห้ามาครับ ตึงแล้วก็ดูหน้าที่ห้าก็ดูอยู่ <coughs> นะครับ หน้าที่ห้ามาก็ดูหน่อยนะครับหน้าที่ห้ามาก็รอถูกนะครับหน้าที่ห้ามาครับเดตึงเริ่มครับ เป็นนักมวยที่เป็นนักแสดงค่ะแต่ว่า นักสนีแขค่ะมาสนีแขนะครับแต่เป็นหน้าที่ห้าตึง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 ดื้อถูกครับตึงนักสนีแขฟังกัดไปและกาสินไฟเห็นนะครับจะเป็นแต่เฟเดเดซีรีส์คือรักคือหลายครับได้จากเรื่องคาเฟเดเดซีรีส์คือรักคือหลายครับหน้าที่หกมาครับ ขอต่อครับ เป็นที่กองค่ะ ออกว่าเป็นพระเอกค่ะเป็นพวกเอกนะครับจะเป็นหน้าที่หกครับตึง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 ถูกครับตึงเป็นพวกเอกพอคุณในตาที่ก็รายการแต่กูเบอร์นี่ไทยแลนด์ ไอเดเดเนียสเดตจอคเดเดเดเนียสเดตทันถ่าเช้ากุสเบอร์นี่ไทยแลนด์จอคเดเดเดเนียสเดตแต่ปัจจุบันนี้เป็นที่กรายการป๊อปท็อปเวดี้เรื่องเด็กกระเด็นดันและข่าวขั้นในนี่นิวครับสักครู่กระดาษข่าวในสถานีโทร นักเป็นเบนพวกเอกก็ชื่ออะไรเบนพวกเอกคอก็ชื่ออะไรครับเบนพวกเอกคอคุณเนตาคู่กระดาษข่าวเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องโมโนเทเวตี้ นะครับเบนพวกเอกพอคุณเนตาเข้าสู่วงการทุกสถานีโทรทัศน์ช่องโมโนเทเวตี้นายครับ นะครับเมื่อจากนั้นเป็นผู้กระดาษข่าวในสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน29นะครับโมโนเทเวตี้นายครับโอเคครับหน้าที่7นะครับ ขอโยนค่ะขอโยนดึน นะครับ ขอต่อค่ะ เป็นนักแสดงช่อง7บอกว่าแก้มมนจีราค่ะ ค่าถูกอยู่ตะกอนที่6หน้าออกแล้วเรียบร้อยกันดอกครับ ตึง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 ได้เลยถูกกันนะครับตึง แล้วจีราก็สูงก็การการในสถานีครับ จากนักแสดงในสถานีโทรทัศน์สีครับช่อง7เรื่องแรกก็คือเรื่องไอ้ที่ทำมานะครับ โอ้โหสุดยอดมากจริงๆนะครับเรื่องแรกของก็คือ เรื่องแรกของในวันนี้ก็คือเรื่องแรกของเนก็คือจากกัน ละครเรื่องแรกของเรากันก็คือเรื่องการละกัน ละครเรื่องแรกและกับมาแข่งขันวอลเลย์บอลด้วยครับ นะครับ รอดแล้วนะครับ โอ้โหสถานการณ์ล่าสุดนะครับ โอ้โห อีที่นะครับ6หน้าโอเค ติดตามตอนต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเอสตี 5,000 บาทนี่มี 5,000 บาทนะนี่มี 100,000 ครับโอเค ต่อไปแมตช์ที่2ครับมาครับ สวัสดีครับ ชื่อกระจังค่ะ ตานนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ดู สวัสดีค่ะชื่อเควาค่ะชื่ออายุเป็น3 ปีครับเรื่องแน่ๆนะครับมาครับ ขอต่อครับขอต่อ ค่ะขอต่อนะครับ เป็นนักแสดงค่ะพิธีกรตอบว่า คนไทย ชื่อ ชงชัยหินสังกิค่ะธงชัยถุงสันตินะครับจะเป็นหน้าที่หนึ่งครับตึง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 ทุกครับตึงธงชัยหรือสันติครับมาสู่วงการนะครับ ที่ทำได้นะครับจาก นะครับ โอเคครับที่ได้ดูไปเจอกับนักแสดงช่องวัน31นะครับในรายการเกณฑ์ที่ที่มาถึงกับค่ายบริการเอนเตอร์เทนเมนต์นะ โอเคครับหน้ากระเดียรอเลยครับหน้าที่3มาครับเดินๆนะครับหน้าที่1นำอะไรหน้าที่2มาครับ ขอต่อค่ะขอตอบนักแสดงหน้าที่2นะครับขอต่อค่ะ ขอต่อค่ะขอต่อเป็นนักแสดงค่ะนักแสดงนะครับ โจซิงฉือโจซิงฉือตอนหน้าที่สองอ่ะถูกครับหนึ่ง โจซิงฉือนะครับไอ้แจ็คกี้ชางไอ้มีคนเล่นอัจเทวดานัตติซิ่งยี่คุณเล็ดเรียกเกงตัวหน้าที่สามมาครับเดินขอต่อค่ะนักแสดงค่ะ รีโต้หัวค่ะรีโต้หัวนะครับเป็นหน้าที่สามครับถูกครับตึง รีโต้หัวนะครับสู่วงการนะ ที่โจหน้านะครับจากไปรายการ ที่เจ้าหญิงข้าขยะแปะมาด้วยนะครับไอเล่นแอนแฟงด้วยครับหน้าที่สี่ มาครับ มาครับ มาครับแล้วก็ตอบผิดนะ เชื่อดีเต้าหัวที่ชื่อชนลงขอต่อค่ะหน้าที่สี่มาครับ ขอต่อค่ะนักแสดงนะครับนักแสดงที่หนังเกาหลี ตอบว่า เจสดีค่ะเจสดีจะเป็นหน้าที่สี่ครับถูกครับ ถูกครับเจสดีหลีจิงเจียนะครับถ้าสู่วงการไอ้ หงฉลงไอ้เรื่องอีดีที่เรื่องกีเรียนี่นะครับเรื่องซีรีส์ด้วยเลยครับมาสองภาคเลยจริงๆนะครับ หน้าที่ห้ามาครับ หน้าที่ห้ามาครับ ขอตอบค่ะขอตอบครับเป็นคนรักกีฬาค่ะคนรักกีฬาบอกว่า นิสรุเรือนค่ะนี่แล้วก็ดูรายการเดอะวอลรายการไอ้ซุปเปอร์ไอ้เป็นวันไอ้วันนี้ดูไอ้ ซุปเปอร์แมทเนี่ย <laughs> ไอ้ ทำได้ก็คือ8 ถึง 15นะครับทำได้8ถึงจุกนะครับทำได้8 ถึง 15นะครับ แล้วก็ทำได้ดีต่อว่ามิสรุเรือกันทางคู่เตียนะครับได้8-15นะครับ เกินประกอบแล้วเรียบร้อยกันต่อครับ ตึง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 ถูกครับตึง นิสุรุเรือหลักกระดาษเชือกกับไลฟ์สดนะครับราช้าราช้านะครับ นิสุรุเรือหลักในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับทุกการขาในสักขานี้โทรทัศน์สี่กระโหลกช่องเจ็ดการทันสกิดข่าวคอขาดที่กอไฟมีตาถึงข่าวรู้ด้วยปัจจุบันและปัจจุบันนี้ในที่กรซุปเปอร์แบทซุปเปอร์แบททางช่องวัน31ทุกวันเสาร์4 โมงตรงนะครับหน้าที่6มาครับ ขอต่อครับขอต่อนะครับพี่น้อง เป็นนักแสดงครับนักแสดงนะครับ ตอบว่า คุณดีเดชครับ จอดีเดชนะครับ ค่าถูยุทธกรที่หน้านะครับตอนนี้เรียบร้อยกันต่อครับตึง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 ทุกกันนะครับตึง จอห์นดีเดชเองนะคือนี่ครับ แล้วก็หลังจากโฆษณาหนึ่งก็เรื่องใครชาติพันนี้มี หกมือ วันนี้ต่อไปคนต่อไปครับ โอ้โห <laughs> ลงมาแล้วพี่ปอกับ พี่โบครับเคยดูว่ากล้องหรือเปล่าดีนะครับ สรุปตอนนี้นะครับ สรุปนะครับสรุปตอนนี้นะครับ สรุปล่าสุดนะครับล่าสุดนะครับ สรุปตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับแพรวาได้สูงสุด5หน้านะครับ โอเคนะครับ หมดเวลาหมดแล้วนะครับ เวลาหมดตรงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ติดสมัครทางการได้เกมทศกัณฐ์นะครับพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้เกมทศกัณฐ์ดีชิดในหน้าสิทธิ์หน้าสิทธิ์ล้าสวัสดีครับ
วิพิชิตใบหน้า10 หน้า10 ล้านสวัสดีครับ